สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คนมีข่า channel จะนำเสนอการปลูกผักเป็ดแดงญี่ปุ่นในฟองน้ำครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้คนมีข่า channel นะครับ จะมาพาชมการปลูกผักเป็ดนะครับ ผักเป็ดแดงญี่ปุ่นว่าอย่างนั้นนะครับ ปลูกในฟองน้ำนะครับ โดยใช้แผ่นโฟมเป็นที่รองรับนะครับ อันนี้ได้ประมาณ 8-9 วันครับ ดูรากครับ รากเขาจะขาวมากเลยนะครับ ปลูกง่ายครับ อันนี้ปลูกในน้ำนี่จะโตเร็วนะครับ พวกผักพวกนี้เขาชอบน้ำครับ พวกผักเป็ดนะครับ อันนี้เป็นผักเป็ดแดงนะครับ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นผักเป็ดเขียวนะครับ ผักเป็ดเขียวก็ปลูกเหมือนกันครับ เดี๋ยวให้เจริญเติบโตงอกงามแล้วเดี๋ยวจะมาลงให้ดูว่าการปลูกในฟองน้ำนี่ได้ผลดีนะครับ ทุกบ้านควรมีไว้ครับ เอาไปเจียวไข่ เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปทำอาหารได้เกือบทุกชนิดนะครับ ถือว่าเป็นผักที่มีคุณประโยชน์สูงนะครับ วิตามินสูง บางคนก็เรียก watercress นะครับ แต่ watercress จริงๆก็จะใบกลมนะครับ ใบกลมๆเล็กๆกำลังเพาะไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูในครั้งต่อไปครับ อันนี้มาเสนอแนะการปลูกผักเป็ดแดงญี่ปุ่นในน้ำนะครับ เราไม่ได้ปลูกในดินนะครับ เราปลูกในน้ำถือว่าได้ผลดีแล้วก็งอกงามเจริญดีนะครับ ไม่มีแมลงอะไรรบกวนนะครับ ถือว่าเป็นผักที่ปลูกง่ายชนิดหนึ่งนะครับ เราจะนำเสนอ watercress ของแท้ให้ชมกันนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ